มาครับผมเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะเล่นเป็นปืน FAMAS กันหน่อยนะครับผม Black Card นะ Gen 2นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปหาเล่นทีมขำๆโชว์ไก่ให้เพื่อนดูนะครับผมแต่ว่าปืนนี้คือ no ทุกห้องเลยนะแบนไม่ให้เล่น FAMAS ทุกห้องเกือบทุกห้องนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปหาห้องเล่นกันหน่อยนะเล่นทีมกันหน่อยนะครับผมโชว์ไก่ขำๆนะครับ มาครับผมเพื่อนๆก็มาเล่นด่านที่คุ้นเคยกันหน่อยนะเวเนเซียนะครับผม ก็ได้เล่นไป2เกมแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้ยิงใคร เฮ้ยใครวะนะนั่งอยู่นี่คือ2 win แรกนะคือเขาวิ่งเข้าวงอย่างเดียวนะเพื่อนก็ผมยิงได้คนนึงนะครับผมก็วิ่งเข้าวงเหมือนเดิมนะ ไปครับผม เดินไปฆ่ากันหน่อยนะรอบนี้ คือคน เขายังไม่รู้ว่าผมเล่นยังไงนะเดี๋ยวผมจะบุกไปยิงเลยแล้วกันนะ win แรกนะ win ที่2นะครับผม ด้านขวามือเห็นโยนระเบิดอะไรเพื่อน เรียบร้อยครับผมมัวแต่โยนระเบิดนะเมื่อกี้เนี้ย เดี๋ยวนะใส่ลูกก่อนใส่ลูกก่อนปาแสงเข้าเกิดเขานะเผื่อมีตัวในเกิด แต่ว่าผมก็จะวิ่งไปอีกด้านหนึ่งนี่ไงเฮ้ยเพื่อนโดนยิงว่ะ เฮ้ยวิ่งหันหลังอย่างนี้ก็เสร็จผมสิครับผมบอกเลย ถ้าประชันที่อย่างนี้ผมบอกเลยต้องบวกกันนะเนี่ยไม่รู้ว่าผม snipe ครับผม เก็บไป3คนแล้วนะ3 kill แล้ว win นี้เก็บไป3นะครับผมเดี๋ยวผมจะขออีกสัก2ตัวได้ไหมก่อนจะตาย เก็บไปอีก1คนครับผมกดเน้นๆครับผมปืนผมมันลั่นเร็ว เก็บไป4แล้วนะเพื่อนหาอีกตัวหนึ่งก่อน อยู่ไหนวะอีกตัว นี่ไงโอ้เก็บไป5ครับผมเพื่อนๆเก็บไป5อีกตัวหนึ่งนี่ไง เก็บไป6 kill อะครับผมเพื่อนๆนะก็ชนะวิ่งเข้าวงเลยนะ โอ้โห เก็บไป6ครับผม win นี้ก็ได้7ยิงไป7ตัวแล้วครับผมได้อันดับ1นะตอนนี้ ผมก็เล่นกับ clan เหมือนเดิมนะเพื่อนนะอยากให้ดูมาขำนะครับผม ว่า clan ก็เริ่มเยอะแล้วตอนนี้ก็เล่นสนุกสนุกขำๆนะผมไม่เครียดขอหัวแตกครับผม โหยิงอยู่ไม่ตายว่ะโห วิ่งออกมายิงผมแป๊บเดียวตายเลยว่ะ หรือว่าผมแต่งตัวบั๊กวะเนี่ยยังไงไม่รู้นะเพื่อนยิงแป๊บเดียวตาย อยู่ระเบิดไปครับผมเผื่อได้นี่ไงไกลๆนี่เหรียญแตกไปด้วยครับผม คือบอกเลยนะอย่าให้ FAMAS หลุดนะผมบอกเลยจริงๆปืนนี้มันลั่นกระสุนเร็วมากแล้วก็มันเป็นปืนที่แรงมากด้วยนะเพื่อนนะใครเล่นดีๆเก่งๆบอกโอ้โห ยังไง ยิงโดนไป2นัดว่ะเมื่อกี้ พอให้เขาเจ็บๆได้อยู่นะ ด้านขวามือเนี่ยเพื่อนยิงอะไรวะเฮ้ย นึกว่ายิงคน ไปเราไปสั้นหน่อย เราไปยาวกันหน่อยนะเพื่อน จะมีสักตัวให้เรายิงไหมด้านขวามือเนี่ยเล็งรอใช่ไหมโอ้โหโดนแสงนี่ไง ยิงลากไปเลยแล้วกันโอ้โหนึกว่าเขาจะวิ่งหนีนะเพื่อนนะ โดนพกผมยิงไปดิเลือดละ2ครับผมเพื่อน ต้องแอบก่อนแอบก่อนเพราะเลือดผมน้อยตอนนี้ผมก็อยู่เหลือผมกับคนในแคนผมมาตอนนี้ คนในแคนผมก็เล่นสไนนะ มาเราจะ ไปตายคู่ด้วยกันนะ <laughs> ใช่ไหม ขอไม่ตายคู่ได้ไหม ขอยิงได้สักตัวได้ไหม ผมเลือดน้อยอ่ะเพื่อนห้าวไม่ได้ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาอยู่ด้านไหนนะแคนผมยิงไปหนึ่งตัวแล้ว โอ้โห ผมไม่คิดเลยว่าจะอยู่ด้านซ้ายมือนั้นเพื่อนผมคิดว่าจะอาจจะอยู่หลังรถอย่างนี้นะ ยิงไปครับผมพอได้ซากนะ เขาเจ็บอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยยิงไปโดน 2-3 นัดอยู่นะ กระสุนเฮ้ยนี่ไงมีคนจะข้ามวะ จะข้ามมาอะไรเพื่อนบอกเลยอย่าให้FAMASหลุดนะครับผมอย่าให้หลุดมาถึงมือผมนะ ห้องนี้ไม่แบนนะครับผมเพื่อนๆFAMASก็ต้องทำใจร้องนะเพราะว่า FAMASมันเป็นปืนที่เกรียนด้วย คือผมก็ชอบปืนนี้ด้วยนะ มันลั่นกระสุนเร็วอ่ะเพื่อนแล้วก็แรงด้วย แบบว่ามันยิงแบบโคตรดุอะแถมมันมา Gen 2ไงเพื่อนมันก็ลั่นกระสุนเร็วนะครับผมตระกูล Gen 2นะครับผม อ้าวมาเดี๋ยวเปิดให้มาเพื่อนมาตามนะ อยู่ไหนเอ่ยโอ้โหโดนแสงครับผมอยู่ไหนวะ เฮ้ยฮัลโหลอยู่ไหนเอ่ย นี่ไงโอ้โหนั่งอยู่นี่เลยเหรอวะ เรียบร้อยครับผมก็ชนะไปนะครับผม ฝั่งผมก็ได้7นะครับผม ไปสลับฝั่งแล้วเพื่อน อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว โอ้ยฆ่าทีมตัวเองวะ เลือดผมเหลือ76ครับผมนี่มาแล้ววิ่งมาแล้วขอหนึ่งตัวก็ได้อะหนึ่งตัวก็ยังดีครับผมเหรียญแตกครับผม พอได้ยิงให้เพื่อนได้ไปคิวนะครับผม ออกที่เพื่อน โยนระเบิดควันไปไหมไม่โยนนะผมเก็บระเบิดไว้ก่อนนะเพราะว่าผมเริ่มรู้แล้วเขาจะบุกสั้นมาไวมากนะ เดี๋ยวผมต้องแอบก่อนนะเพื่อนนะ โยนระเบิดกันหน่อยนะเพื่อนนะ โยนระเบิดสูตรกันหน่อย เผื่อได้ครับผมเผื่อได้ มีคนมาว่ะด้านหน้า เหมือนสั้นจะมาเพื่อนฮัลโหลยังไง โอ้โหบอกแล้ว มันแรงปืนมันแรงครับผม ได้ AP ก่อนเพื่อนรัวๆเลยผมอะ ตายก็เล่นใหม่ครับผมไม่ต้องซีเรียสครับผมตอนนี้ ตายก็เล่นใหม่ครับผม ฝั่งผมไปฝั่งกันนะตอนนี้นี่ไง คนนี้อีกแล้วว่ะตายผมเกือบทุกรอบเลยคนนี้ แต่ว่ายิงผมแบบโอ้โหโคตรซ่ากันนะเพื่อนเลือดเหลือ18ใส่ลูกก่อนใส่ลูกก่อนแป๊บนึงเพื่อน นี่ถ้าผมยืนตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วโดนระเบิดเขา เอาระเบิดสูตรเพื่อนเผื่อได้เดี๋ยวเผื่อฟุกได้นะครับผม เหมือนยาวมาว่ะ ใช่ไหม ยาวมาเพื่อนฮัลโหลเฮ้ย หลุดมาได้ไงวะเนี่ย คนดูยาวทำไมเขาดูแบบพลาดอย่างเงี้ย ด้านขวามือ มีแน่นอนนี่ไงหน้ากระถาง โดดไปครับผมโอ้โห เขาได้ยินเสียงผมเมื่อกี้เสียงผมหลุดไงเพื่อน ตอนนี้กำลังไล่มานะฝั่งผมเฮ้ยมีคนวิ่งยาวอ่ะ โอ้โหเพื่อนทำไมกันลึกกันจังอ่ะ กันลึกแต่ว่าไม่ดูยาวนะผมก็ยังงงนะเพื่อนนะ มาระเบิดสูตรเหมือนเดิมครับผมเผื่อได้โดนแสงแล้ววะ เหมือนสั้นจะมาเพื่อนโหลนี่ไง โอ้โหเยอะเกินตรงนี้โคตรเยอะเลยเพื่อน เรียบร้อยสิครับแบบนี้มากันเยอะครับผม โยนระเบิด ไปครับผมระเบิดไป แสงมาคนนี้มาอีกแล้วป่ะ นี่เห็นไหมเพื่อนตายผมอีกแล้วคนนี้ <laughs> โอ้โหนี่โดนระเบิดครับผมมายืนออกันตรงนี้ก็ระเบิดเรียบร้อยนะผมบอกเลยผมจะไม่ชอบยืน ตรงแยกสักเท่าไหร่นะเพื่อนเพราะระเบิดเขาวิ่งเขาโยนมาตรงนี้บ่อยมากนะ แล้วก็บางคนก็พลาดตรงนี้นะเพื่อนนะบอกเลย อย่าพลาดอย่าพลาดเฮ้ยมี FAMAS มาปะ นี่ อย่า เก็บไป2ครับผมเก็บ3เลยแล้วกันเก็บ3จริงๆว่ะเพื่อน ขอใส่ลูกก่อนละกันนี่ไงมีคนวิ่งมาว่ะโอ้โหชุดแพลตินัมทั้งลำเลยอ่ะเพื่อนๆก็ ชนะนะครับผมตอนนี้ได้8 win แล้วฝั่งผมนะ ไปครับผม ตายก็เกิดใหม่ครับ โยนแล้วควันดำไปก่อนแล้วก็แสงนะครับผมเพราะว่าเขาวิ่งมาด้านนี้โคตรเร็วเลยอ่ะโยนให้หมดมือเลยแล้วกันนะระเบิดเพื่อน ไปครับผมตอนนี้ก็ ผมก็จะคุมสั้นนี่แหละ ผมก็จะอยู่แถวๆนี้แหละนะเผื่อเขาจะวิ่งมา แต่ว่าทำไมเงียบจังเลยวะเนี่ย เอาทีมผมไปแล้วแคนผมวิ่งไปแล้วตามนะผมตาม แคนไปผมก็ตามนะครับผมโอ้แซงว่ะ โหเหมือนผ่านเยอะเยอะจัดนี่ไงงงมาเพื่อนนะเหรอ ยิงก่อนครับผมยิงก่อนได้เปรียบที่ไหนนะครับบอกเลยก็ จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็ได้อันดับ1นะครับผมยิง25 Kill นะครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ